มาฮะ ZL936 รุ่นใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะครับผม ยกเท 4.5 เมตรนะครับผม บุ้งกี๋ 2.1 คิวนะครับตัวนี้เป็นตักเกษตรนะครับผมแต่ถ้าลูกค้าเอาไปตักอีทีนินทรายหรือ construction พวกเนี้ยจะเป็น 1.5 นะครับผมสามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะจะติดอุปกรณ์เสริมก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับผมตัวนี้ 400,000 กว่าบาท ติดเทอร์โบ แรงม้า 102 แรงม้า 76 กิโลวัตต์เลยนะครับผม แล้วข้อพิเศษของล็อตนี้นะครับแถมยางกึ่งตันไปให้ยางกึ่งตันคืออะไรมันคือยางลมนั่นแหละแต่ดอกยางสูงเห็นไหมครับดอกยางจะสูงกว่าปกติเหมือนยางตันเลยนะครับผมทำให้ใช้ได้นานใช้ไม่หมดนะครับผมแล้วไม่รั่วด้วยใช่ไหมเวลาไปตักของเก่า ตะปูเป็นตะปูก็ยังไม่ถึงเลยนะครับผม ไม่งั้นถ้าเป็นยางลมแบบธรรมดาที่รุ่นธรรมดานะครับก็จะทำให้รั่วนะฮะตัวนี้แถมไปมูลค่า 20,000 กว่าบาทส่วนแอร์ตัวนี้คันนี้ลูกค้าสั่งมาแล้วให้ติดตั้งเพิ่มก็มีค่าใช้จ่ายราคาไม่แพงเป็นแอร์ไฟฟ้าติดข้างอย่างนี้เลย จะเห็นไหมเนี่ยลองเข้ามาดูไหม จะเป็นแอร์อย่างนี้นะครับอันนี้ลูกค้าสั่งซื้อแล้ว ติดตั้งเพิ่มรุ่นใหม่อยู่ตรงนี้เลยจะไม่อยู่ใต้เบาะ โคตรเย็น เย็นฉ่ำ อยากอยู่ตรงนี้นานๆนะครับผมยังไงตัวนี้ 400,000 กว่าบาทราคายังไม่รวมแวตแถมจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับลูกค้าเป็นตัวดีเซลนะครับเครื่องยนต์ที่บอกไปก็คือ76กิโลวัตต์ประกัน1ปีเต็มๆเลยนะครับลูกค้าลองดูกัน ถ้าชอบ มาเลือกมาชมได้เพราะว่าผมไม่อยากให้ดูรูปแล้วสั่งซื้อเลยไม่เอา มาชมกันก่อนนะครับผมของเราอยู่ที่บางนาตราดกม.18นะครับผมติดริมถนนใหญ่เลยมาเลือกมาชมกันตัวนี้มาอยู่ กี่คันนะ2-3 คันออกไปแล้วคันหนึ่งนะครับผมก็ลองมาเลือกก่อนที่ของจะหมดที่ต้องรอล็อตต่อไปนะครับ งานเก็บละเอียดนะครับผมละเอียดไม่ละเอียดมาดูกันแล้วก็ช่างเชิงเรามีหมดอารมณ์อะไรเรามีนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูอะไรด้วย คราวนี้ลองยกขึ้นยกลงเลย ถ้าลูกค้าบอกอยากได้รุ่นที่ ถูกกว่านี้ก็จะมีเป็นรุ่น ZL932L นะครับผมก็จะถูกลงก็อยู่ที่ 3.2 เมตรนะครับผมก็อยู่ที่ 300,000 กว่าบาทหรือ เอ้ยเราบอกใช้ไม่เยอะเลยก็เป็น 9 ZL 926L นะครับผมก็ถูกอัปเกรดขึ้นมาก็คือความสูงยกได้มากขึ้นเป็น 2.7 เมตร บุ้งกี๋ก็ 2.5 ถึง 2.6 คิว ตัวนั้นก็ 250,000 250,000 250,000 นะครับผมไม่ใช่ 205,000 นะครับผมลองดูนะครับตัวนี้ ยังไงมาเลือกมาชมได้ครับผม